สวัสดีครับ พบกับผมช่องเกมคุง วันนี้เราจะมาดราม่าไม่ได้เขาไม่ได้เรียกว่าดราม่าแต่เขาเรียกว่าบูบี้ช่องแห่งความลับกันนะครับ ช่องนี้ก็จะเกี่ยวกับอนิเมะ spoil อนิเมะเช่นเรื่องเดทอะไร เดทอะไร เช่น สาวปิ๊ง ซิ่งแทงคลิปเดียวจบ คลิปแต่ละคลิปไม่ต่ำกว่าชั่วโมง สั้นสุดของคลิปที่ spoil นี่หนึ่งชั่วโมงสิบนะครับเนี่ย โอ้โห ดูสิครับเนี่ย เห็นไหม spoil ล้วนๆเลย ที่ผมจะมาพูดนั่นก็คือมันจะมีสองเรื่องครับ หนึ่งคือเรื่องของ หนึ่งคือเรื่องของการอืมแป๊บนะครับ อ๋อใช่ ผมนึกออกแล้วหนึ่งนะครับคือเรื่องของการพากย์ การพากย์นี่พี่แกเหมือนตะโกนอ่ะ สวัสดีครับผมไมกี้ แบบนี้ครับ และเรื่องที่สองนะครับที่ผมจะมาดราม่านะเอ้ยไม่ได้เขาไม่เรียกดราม่าแต่เขาเรียกว่าบูบี้บูมันก็คือการ การลิขสิทธิ์ครับ เช่นแบบนี้นะครับ เช่นพี่แกนี่เอามา spoil ถ้าเจ้าของไม่อนุญาตก็ไม่สามารถ spoil ได้ เจ้าของไม่อนุญาตไม่สามารถทำอะไรได้ ไม่สามารถ spoil ได้นะครับเนี่ย ถ้าเจ้าของไม่อนุญาต แบบนี้ครับ เช่น เช่นสมมุตินะครับ เช่นมีช่องช่องหนึ่งนี่มาก๊อปคลิปของผมไปแบบหน้าด้านๆ แล้วบอกชื่อว่า อันนี้ผมทำขึ้นมาเองนะครับ ไม่ได้ไปก๊อปใคร แบบหน้าด้านๆนั้นเขาเรียกว่าการก๊อป ถ้าผมไม่ให้อนุญาตผมเขาก็ผิดเต็มๆ จบ บริบูรณ์ ขอบคุณครับ